ก็จงพราวพราว
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ยาสีฟันซอสอินเทนซีฟกัมแคร์ น้ำมันรำข้าวคิงโอริซานอล ห้าพัน พี พี เอ็ม
เธอจงพราวพราวพราว
เรื่องของความสวยความงามเนี่ยเขาบอกไม่ปราณีใคร ใครๆก็อยากสวยอยากงามทั้งนั้นนะคะโดยเฉพาะสถาบันความงามเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะกว่า
คิดว่าไม่เข้า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้เป็นผู้ชายนะคะแต่ผู้หญิงไม่ต้องพูดยังไงก็รักสวยรักงามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นธุรกิจอันนี้เนี่ยถือว่าตอนนี้บูมมากวันนี้เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณหมอนะคะซึ่งถือว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการความสวยความงามมากว่า ยี่สิบ ปีเรืออากาศเอกแพทย์หญิงสุธาสินี ปิ่นปราณี ประธานกรรมการบริหาร La Grace Clinic นะคะคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่าเดิมเนี่ยจากศูนย์เลย
ค่ะ
ตอนนี้คุณหมอมีคลินิกถึง สิบเก้าสาขา
ค่ะใช่ค่ะ จริงๆ มาจากครอบครัวทหารน่ะนะคะ แล้วก็เอ่อพอเรียนจบก็ไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลภูมิพลน่ะนะคะคราวนี้ได้ทุนไปเรียนต่อทางด้านผิวหนังนะคะเออแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้รับทุนเพราะว่าคือไปเรียนผิวหนังเนี่ยมันจะต้องไปเรียนอายุรกรรมตั้งสามปีก่อน
ค่ะ อ๋อ อ่า
แล้วถึงได้เรียนทางผิวหนังอีกสองปีเพราะฉะนั้นเรามองว่าเสียเวลา ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไอ้พวก aesthetic หรือพวกความงามเนี่ยมันเริ่มบูมเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ย
เพิ่งจะเริ่มใช่ไหมคะ
เพิ่งจะเริ่มยังยังไม่มีใช่ค่ะยังไม่ฮิตค่ะก็เลยตัดสินใจไม่ได้รับทุนก็เลยไป
แต่ก็ยังไม่ฮิตยังไม่ฮิตนะฮะ อ่า
take course ที่เรียนทางด้านนี้โดยตรงค่ะ
นั่นขอนิดนึงได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วคุณหมอเขามีหลายหลายสาขา
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ทำไมคุณหมอถึงสนใจมาเรียนด้านผิวหนัง
ผิวหนังแต่ก่อนผิวหนังก็ไม่ได้ไม่ได้บูมไม่ได้ดังสมัยนี้นะคะสมัยนี้นี่โอ้โหแย่งกันแบบม
มากๆ
สมัยก่อน
ใช
าก
นะหมอ่ ผิวหนังเนี่ยสมมติเราไม่พูดถึง
แทบไม่มีใครเอาละค่ะถึง
นะฮะ
ว้าย
ได้ทุนไงคะคุณต้น
พูดเรื่องความความสวยความงามสมัยก่อนก่อนหน้านั้นน่ะจะไม่มีพี่พี่จำได้ตอนนั้นพี่เด็กๆถ้า
ใช่
ค่ะ
ผิวหนังก็คือเป็นหิดกลากเกลื่อน
ใช่ค่ะ
ว้าย
โอ้ใช่ใช่
เรื้อน
จริงๆแค่นั้นเขา
ใช่
กวางอย่างเงี้ยค่ะใช
จะไม่มีเรื่องสวยงาม
ว้าย
่ใช่ไม่มีไม่มีเรื้อนกวางอะสมัย
อะไรอะไรกวางนะเรื้อนกวาง
เรื้อนกวาง
อุ้ย
ก่อน
คืออะไรเหรอคะ?
เดี๋ยวก่อนหมอรุ่นเราจะรู้จักรุ่นนี้ไม่รู้จัก
psoriasis นะคะ
เดี๋ยว เรื้อนกวางคือยังยังไงอะคะ?
เรื้อนกวางอ่ะหมอหมออธิบาย
เรื้อนกวางก็เป็นโรคผิวหนังอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกันเยอะนะคะภาษาอังกฤษเขาก็เรียก psoriasis อย่างเงี้ยเป็นผื่นแดงๆอะไรอย่างเงี้
อ๋อเหมือน
อันนี้คือเรื้อน
ยค่ะ
เหมือนตัวกวางเหรอคะ?
กวาง
ไม่ใช่ค่ะมันมันมันเหมือนเรื้อน
ไม่มีไม่รู้จริง ๆ
ลักษณะรอยโรคมันเหมือนเรื้อนที่ตัวกวางเขาก็เลยเรียกเรียกเรื้อนกวาง
เหมือนขี้กลากไหมฮะ
คล้ายๆแต่สีแดงคล้ายๆเป็นแล้วไม่ติดค่ะแต่ว่าเป็นแล้วอาจจะไม่รักษาไม่หายขาด
แล้วเป็นแล้วติดไหมฮะ แล้วมันคันไหมฮะ
คันมากค่ะ
ก็เหมือนขี้กลาก
ใช่ค่ะก็เวลาคุณหมอถึงต้องเรียนมาเพื่อวินิจฉัยแยกโรคว่าอันนี้เป็นขี้กลากอันนี้เป็นโรค
ค่ะ
อ๋
เรื้อนกวาง
นู้นโรคนี้เพราะว่ารักษาแต่ละโรคไม่เหมือน
อ
ก็จะขูดแล้วไปส่องกล้อง
กัน ถูกใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฉันเป็นหมอได้แล้ว
เก่งมากเลยถูกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบมาก
ถ้าคุณหมอเล่าตั้งแต่แรกว่าคุณหมอสนใจความสวยความงามแล้วก็
อ่า
ถูก
มาเรียนเรื่องแพทย์ผิวหนังเนี่ยเข้าใจแต่มันมีแต่โรคแบบไอ้พวกนี้นี่คะ
พอไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากอยู่ห้องฉุกเฉินเยอะก็จะเจอเคสบาดเจ็บ
อา
รถชนนู่นนี่นั่นเราก็จะเห็นอะไรที่ไม่ค่อยสบายหูสบายตาใช่ค่ะ
ไม่จะไม่จะลงตา
มันก็จะเจอแต่เรื่องเครียดๆเรื่องคนตายเรื่องญาติเสียอกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็มองไว้สองอย่างคือ
อืม
อืม
ตากับผิวหนังพอไปใช้ทุนตาได้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าตาเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน field แคบๆต้องนั่งส่องอยู่กับกล้องทุกวันมันเบื่อนิดนึงก็เลยเลือกผิวหนัง
อื
เท่ากับว่าเหมือนกับพยายามหาค้นหาตัวเอง
ม
ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
เพราะเราเราอยากเรียนเราเราคิดว่าเราก็สนใจตาเราก็ไป
จนกระทั่งเจอ
turn แผนกตาหกเดือน
ค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วเราก็ลองอยู่ดูว่าเออเราชอบแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะผลสุดท้ายไปเลือกเรียนความสวยความงาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ไม่เห็นจะต้องโอ้โหบูมขนาดต้องเปิดสิบเก้าสาขามันมีความเป็นมายังไงคะคุณหมอ
ค่ะ อู้สมัยก่อนนู้นไปเรียนเสร็จกลับมาก็ยังต้องไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่
อ๋อ
อ
ไปฝึกใช
หมอไปเริ่มจากลูกจ้างก่
ืม
่ค่ะค่ะกลับกลับมาก็ต้องไปฝึกเพราะว่าเป็นหมอเราก็ต้องเจอเคสเยอะๆโรคแต่ละโรคมันก็มาไม่เหมือนกันเราก็ไปเป็นลูกจ้างเขาก่อนสัก
อนอืม อ่า ค่ะ
ห้าหก ปีค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็อยากทำของเราเองในสิ่งที่เรา
อ
อ่
ชอบค่ะ
ื
พอ
า
ม
ดีมีรุ่นพี่ที่โรงพยาบาลภูมิพลเขามีโพลีคลินิกอยู่แถวแจ้งวัฒนะเขาก็จะเลิกทำกันเขาก็เลยอ่ะโอเคมาเซ้งให้น้องก็เลยไปดูแลต่อแต่ว่าไปทำต่อแต่ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นคลินิกดูแลเรื่องผิวหนัง
คุณหมอก็ไปทำตรงนั้น ย้อนกลับไปกี่ปีคะ
อืม
อู้เกือบยี่สิบปีนะคุณตั๊ก
นุ่นก็เพิ่งเข้ากรุงเทพเลยไม่เห็นภาพว่าตอนนั้นแถวแจ้งวัฒนะเป็นยังไงคะ
โอ้โหเข้ากรุงเทพ
มันก็ไม่เจริญเหมือนปัจจุบันนะคะแจ้งวัฒนะสมัยก่อนอะ
ไม่ไม่ไม่ อู้ไม่ค่ะ
ไม่ได้มีศูนย์ราชการใหญ่ๆแบบณปัจจุบันที่
อืม
เออ
ค่ะ
มีหน่วยงานรัฐวิสาหกิจกับราชการไปอยู่เต็มเลยแถวโซนแจ้งวัฒนะตัวนั้นยังไม่บูมใช่ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่บูมค่ะคุณหมอไปเปิด อันนั้นคือสาขาแรกของ La Grace หรือเปล่าเดิมไม่ได้ใช้ชื่อนี้
ไม่ค่ะแต่ก่อนเนี้ยคิดอะไรไม่ออกก็ชื่อหมอเลยล่ะคะสุธา
อ๋อ
อืม
สินีสมัยก่อนนี่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลินิกโดดๆคุณหมอก็จะมีคลินิกของแต่ละตัวใช่ค่ะไม่ได้มีเป็นเยอะๆค่ะคราวนี้มันเจริญขึ้นมีห้องมีห้างเยอะขึ้นคนไข้เดินทางลำบากมากขึ้นก็อาจจะต้องขยายสาขาเพื่อ
ของใครของเขาเป็นคุณหมออยู่ที่ประจำใช่ไหมคะ
อืม
บริการใช่ค่ะเพราะบางคนโอ้จะให้มาจากฝั่งธนมาแจ้งวัฒนะก็
รองรับเนี่ย
อืม
เบื่อเหมือนกันนะคะรถตกรถติด
ค่ะ สมัยนั้นที่ไปเรียนเนี่ย
ค่ะ
เทคโนโลยีเป็นยังไง
อืม
จำได้นะเมื่อย้อนกลับไปถ้าเจาะสิวแล้วก็จะใช้มือใช้แต้มใช้บีบเค้นกันซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยนั้นไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวนี้มัน
อา ๆ
เดี๋ยวนี้เครื่อง
พัฒนาขึ้น
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยนะคะมีแบบเลเซอร์
เออเครื่องเยอะแล้วเปลี่ยนทุกปี
ใช
ใช่ค่ะพั
เลเซอร์
่
ฒนาเหมือนโทรศัพท์เลยสมัยก่อนหรูสุดก็
สมัยนั้นเป็นไงฮะ
ไอ พี แอล อะค่ะคุณตั๊กไม่ไม่ใช้แล้ว
ไอพีแอลคืออะไรหลายคนอาจจะสงสัย
เป็นแสงไงคะคุณ
แสง
ค่ะ
ตั๊กที่ยิงยิงยิงแล้วยิงได้ทุกทุกอย่าง
เลเซอร์เปล่าคะ?
ยิง
เป็น
อืม
เพื่อเพื่ออะไรคะ
เป็ด ก็กระตุ้นคอลลาเจนบ้างให้ผิวใส
อืม
รักษาสิวก็แต้มนะคุณตั๊กนะ
เออใช่
แต้ม
กระก็แต้มกรดอย่างเงี้ย
แต้มที่มันเป็น
ใช้กรดใช่ก็
แสบๆใช่
แสบๆใช
ใช้กรด
ค่ะใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวนี้เลเซอร์หมด
่
หมอฮะก็ดูเป็นสุธาสินีได้มาระยะจนกระทั่งมาเป็น
นั่นคือสาเหตุ
La Grace คลินิกปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
หมอมีสิบเก้าสาขา
ค่ะคือเรามีสิบเก้าสาขาเนี่ยเราก็ plan ในอนาคตเราอยากไปต่างประเทศบ้างเอเชียอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าใช้ชื่อเราเนี่ยมันก็จะมาอิงกับเราซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเราอยากสร้างแบรนด์อันนี้เรียนตรงๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะหมอก็เลยเปลี่ยนชื่อให้มันสากลดูสากลนิดนึงอ่าค่ะคราวนี้พอเรียกชื่อ
ดูอินเตอร์สากล
La Grace เพราะว่าเราอยากให้ผู้หญิงเนี่ย elegant นะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อยากให้สง่าดูดีสวยอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพรวม
เออ ค่ะ
คราวนี้เราจะไปตั้ง Grace เป็นภาษาอังกฤษก็ มันก็ห้วนๆเนาะ Grace Clinic อ่าเราก็เลย
อ๋อ glass นี่มันมาจาก Grace นั่นเองใช่ไหมฮะ
Glace เป็นภาษาฝรั่งเศสไงคะอ่าค่ะ
ฝรั่งเศส La Glace
La Glace เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันมี
เออ
detail มันมีรายละเอียดนิดนึงเราก็เลยตั้งชื่อ
อืมอืมอืม
สิบเก้า สาขาคุณหมอแยกร่างไงคะในการไปดูแลได้ข่าวว่าตรวจเองบ้าง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยตรวจ เจ็ด วันเลยค่ะ เป็นหมอเนี่ยต้องมีประสบการณ์นิดนึงนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ถึงจะเหมือนกับรักษาโรคเหมือนช่างอะค่ะ ช่างก็ต้องค่อยๆ มีเคสเยอะๆ สร้างประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ก็จะชำนาญมากขึ้น
แต่จริงๆในเวลาเดียวกันถ้าเป็นคลินิกแบบ
อืม
ค่ะค่ะ
นี้หรือเรื่องสวยงาม
ค่ะ
ก็เสี่ยงนิดนึงเพราะว่าถ้าเราปั้นคนไม่เก่งเสี่ยงเหมือนกันนะหมอ
ค่ะ
อืม
นะ
ก็อันนั้นน่ะมันมันเป็นความยากในการทำธุรกิจนี้แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
ถูกไหมคะ เราต้องปั้นคนให้ได้ทั้ง
อ่า อ่า
staff แล้วก็แล้วก็แพทย์ใช่ไหมคะ
โอ้โห นี่ไงนี่คือสิ่งที่สำคัญอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำเคล็ดลับในการบริหารดีกว่าว่ามีตั้ง
ใช่ค่ะ
โอ้
สิบเก้าสาขาทำยังไง
ใช้คนยังไงกันนะฮะ
อืมทำยังไงคะ
หมอเนี่ยเปรียบเสมือนต้นหนนำเรือไป
อ่า ค่ะ
มันก็ต้องมีคนพายช่วยกันหลาย ๆ คน มันไม่มีความสำคัญกันคนใดคนหนึ่ง
แสดงว่า เหมือนหมอเป็นเจ้าของเรือถ้ามีปัญหาหมอก็สั่งไอ้รองรองเจ้าของเรือ
อืม อืม
หมอต้องเป็นต้นหนด้วยต้องเป็นคน้ชี้ทิศ
หรือไอ้หัวหน้าโอ เป็นคนชี้
ถูกไหมคะต้องมีคนชี้เป็นคนชี้ทิศก็มีคนพาย
ค่ะ
หัวเรือท้ายเรือทุกคนสำคัญหมด เพราะฉะนั้นถ้าขาดไปเนี่ยเรือมันก็ไปช้าบ้าง
ฮะ
ไปไม่ถึงบ้าง ผิดทิศบ้างโน่นนี่นั่นค่ะ
อื ม
แต่เดี๋ยวนี้นะคนสมัยนี้เนี่ยความอดทนต่ำ
ใช่คุณเปิ้ล
ชอบสละเรือนะคะ
ชอบสละเรือ
ไม่รู้ทำไม
ถูก
ใช่
ยิ่งใกล้ๆปลายเดือนเนี่ยเวลาเขามีที่ไปเนี่ยเขาสละแล้ว
ใช่ ค่ะ
อ๋อ
จะมีวิธีการยังไงที่ดึงให้เขาอยู่อะคะเพราะว่าสามร้อยคนนี่เยอะมากนะคะ
บางทีเนี่ยเรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ
อืม
อืม
สำหรับบางคน แต่บางคนก็เป็นเรื่องปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้น
บางคนเพราะงั้นต้องบวกกัน
ใช่ค่ะเราต้อง balance ให้ได้
อืม
ในเรื่องของค่าตอบแทนหรือสวัสดิการหรือ
อืม
ใช่
อะไรก็แล้วแต่ทำระบบของเราให้มันครอบคลุมให้ได้มากที่สุด แต่ว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยบางทีความคิดความอ่านของคนเปลี่ยนไปเราก็ต้องประยุกต์อยู่ตลอดเพราะเรื่องคนเนี่ยค่ะต้องพัฒนาอยู่
อืม
ซึ่งซึ่งหมอคิดว่าระบบสำคัญนะ
ตลอดค่ะ ระบบสำคัญบริหารคนเยอะมากๆเนี่ยการบริหารจัดการในเรื่องของระบบชัดเจน
เป็นระบบดีกว่า
สำคัญ
สำคัญใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ระบบครอบครัวคุณตั๊กเราไม่สามารถไป
อ่า
touch ถ้าสมมุติว่าระบบครอบครัวใช่ค่ะเราไป
ใช่เพราะมันเยอะเกิน
touch ได้เนี่ยโอ้อันนั้นน่าสบายอยู่แล้วซึ่งสมัยก่อนตอนเราคลินิกสาขายังไม่เยอะเนี่ยรู้หมด recruit เองหมด
ค่ะ
รับเองสัมภาษณ์เองเลือกให้เขาแล้วไป visit เขาเจอเขาแต่ปัจจุบันพอคนมันเยอะขึ้นเนี่ย
เราก็ต้องทำอีกแบบหนึ่งอืม
ถูกค่ะมันจะต้องเป็นระบบซึ่งเหมือนประเทศใหญ่ๆก็ต้องมีเรื่องของกฎระเบียบอะไรถูกไหมคะ
อืม
อื
หาหามันเราไม่สามารถที่จะไป
ม
อืม
touch เป็นระบบมันก็จะมีข้อดีข้อเสีย
ค่ะ ค่ะ
ที่ต่างกันในธุรกิจขนาดเล็ก
อืม
กับธุรกิจขนาดใหญ่
ค่ะ
งานคลินิกนี่มันไม่ใช่ธุรกิจแบบทั่วๆไปมันเป็นงานบริการค่ะ
งานบริการเนี่ยสำคัญ
เรื่องของการเลือกเครื่องไม้
อืม
อ่า
เครื่องมือเทคโนโลยีแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ไปเร็วๆเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยเปลี่ยนรุ่นเป็นว่าเล่น
อุ๊ยคุณหมอก็ต้องตามเทคโนโลยีให้ทันเวลามีเครื่องใหม่มาก็ต้องไปเรียนด้ว่ย
หนอต้องตามอย่าง ใช ค่ะก็ต้องไปเมืองนอกบ่อยไป conference บ่อยๆไปประชุมต้องยอมรับว่าทางโซนยุโรปกับอเมริกาเขาก็ไวกว่าเรา
อืม อืม
หรือแม้แต่ญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็ยังไวกว่าเรา เราก็จะต้องไปดูว่าชาวบ้านเขาทำอะไรกัน
เคยได้ยินไหมว่าอยากจะทำเครื่องอเมริกาหรือเครื่องจีน
ฮะ
มันมีความแตก
อ๋อเหรอ
ใช่
ต่าง
ทำหน้าเนี่ยเหรอ
เครื่องชนิดเดียวกันแต่
เหมือนรถนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าอันไหนดีหรือไม่ดี แต่ว่ามีให้เลือกค่ะ
ใช่ มีให้เลือก
ฟังแล้วเหมือนแบบตรวจคนไข้ยังดูง่ายกว่าทำธุรกิจหรือบริหารจัดการอีก
ใช่
โอ้เนาะ
ใช่
นะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าการที่เราทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยถือว่ามันเป็นความสุขแต่จริงๆแล้วธุรกิจความสวยความงามนั้นเส้นทางที่มันเดินไปมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่ทุกคนเข้าใจเพราะว่าตอนนี้มีแบรนด์ใหม่ขึ้นมามีคลินิกใหม่ขึ้นมาเยอะแยะมันต้องต่อสู้ฟันฝ่ายากลำบากขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณหมอสุธาสินีปิ่นปราณีต่อค่ะสักครู่ค่ะ
ก็จงพราวพราวสักคราวมันดังดวงดาว
เอาอย่างเช่นเคสง่ายๆรักษาสิวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาชอบมีคำถามว่านี่คือเลี้ยงไข้
หมอคิดว่าคนทำธุรกิจทุกวิชาชีพไม่อยากฆ่าตัวตายแบบนั้น
อืม
อ่าใช่
หมอสวยงามใช่ไหม
บางคนอยากสวยอยากแบบผิวดีสุขภาพดีจำเป็นต้องไปหาคุณหมอไหมคะ
พราวพราวพราว